ทำไมคุณแทนตัวเองว่าเป็นพ่อเพราะอะไร
น้องมิ้วอ่ะเขานับถือปู่ศรีสุโธที่คำชะโนดเขาก็มาเรียกเราพ่อเขานับถือเรา
โอ้ย
แต่เราไม่ได้เป็น
องค์เทพพระแม่เขาไม่ชอบให้เองบ่นนี่คืออะไรครับ
น้องมิ้วก็รู้อยู่แก่ใจนะน้องมิ้วก็ไม่น่าที่แบบว่าพิมพ์อะไรของแม่เยอะแยะน้องมิ้วตอนดีๆน้องมิ้วก็
เอ้า
คุณพูดความจริงเป็นไหม พอดีว่าเราทำงานอยู่เราไปเจอคนนี้ที่ตึกจัดบูเช่าของบูชา
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงเราก็เลยไปเช่ากำไลพญานาคมันเป็นงาช้างมันสวยเขาเลยบอกมีพ่อปู่ภุชงค์นาคราชประมาณ 15,000 เขาบอกว่าเขาลดให้เหลือ 7,000 เราก็เลยเอาเนี่ยค่ะมาบูชาในบ้านแล้วประมาณว่าอีก2 วันมันมีเหตุเกิดขึ้นในบ้านแฟนเก่าก็คือไปมีอะไร
มีผู้หญิง
ผู้หญิงข้างนอกพอเราจับได้ปุ๊บแล้วทุกอย่างมันก็เลยเป็นเรื่องราว ที่บอกว่าทางผู้หญิงคนนั้นทำของใส่แฟน
แฟนคุณ
ใช่เขาบอกว่าเขาจะแก้โดยที่ยานของเขา โดยพ่อปู่ภุชงค์นาคราชจะแก้โดยยานที่เสียตังค์ไป 300,000 กว่าเพื่อที่ว่ารีดเอาน้ำมันออกจากตัวเขา ในสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นทำเขาก็บอกว่าแฟนยังติดต่อผู้หญิงคนนั้นนะก็เลยทำให้เราระแวงอีกแล้วแฟนบอกว่าทำไมไม่เชื่อเขาเราก็เลยโกหกเขาไปทีนึงบอกว่าตอนนั้น พอดีผู้หญิงโทรมาหาเราอีกทีนึงแต่จริงๆเขาไม่ได้โทรมาหรอกแล้วเขาก็เลยแยกบ้านเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ให้เราทำฮวงจุ้ยบ้านแล้วก็ทำพิธีอย่างเงี้ยค่ะจัดของทำพิธี
เลิก หลังจากนั้นเห็นบอกว่าคุณมีปัญหาเรื่องของสัมภเวสีอยากจะเอาลูกคุณไปอยู่ด้วย
ใช่คือเหมือนแฟนอ่ะเขาโดนของใช่ไหมคะ แล้วของตรงเนี้ยเขาอยากได้ชีวิตลูกเรา เพราะลูกเราอ่ะมันน่ารักอยากเอาไปอยู่ด้วยเราก็เลยคิดว่าเขาให้เขาทำแก้ไขให้ แล้วสุดท้ายปุ๊บเขาก็เลยบอกเกือบ
เท่าไหร่
90,000 หรือแสนนะคะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาแก้ด้วยยานของเขา
แล้วที่ลูกเราไม่สบายเนี่ยได้พาลูกไปหาหมอไหม
พา ไป
แล้วตกลงลูกหายไหมอ่ะ
ก็มันก็หายนะ
พอเชื่อเสร็จปุ๊บไม่เกี่ยวกับหมอแล้วเกี่ยวกับร่างทรงเท่านี้ที่ทำให้หาย
ใช่
ไม่ใช่หมอรักษาคิดอย่างนั้น
ใช่
แล้วคุณเคยเห็นเขาร่างทรงแล้วเขาสั่นหรือเขาแบบอะไรอย่างนี้ไหมเปลี่ยนเสียงอะไรมีไหม
ก็เปลี่ยนเสียงค่ะแม้แต่คุยโทรศัพท์ก็คุยเป็นเสียงพ่อปู่ตลอด
เห็นเขามาบอกด้วยใช่ไหมว่าพี่ชายคุณน่ะจะตายภายใน1 ปี
มันมีเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยมาตามพี่ชายถ้าภายในปีนี้ไม่แก้พี่ชายจะไม่รอดก็เลยแก้ให้ตังค์เข้าไป
เท่าไหร่
ตอนนั้นรู้สึกอีก 190,000
สุดท้ายเนี่ยพี่ชายรอดไหม
รอด
แล้วทำไมสุดท้ายคุณถึงไม่เชื่อร่างทรงนี้อีกแล้วเพราะอะไร
โป๊ะมันแตกไงคะ
โป๊ะแตกยังไง
คือในการทำพิธีระหว่างที่เราไอผี13 ตัว
อุ้ยตายแล้วผี 13 ตัว
ผี 13 ตัว
มาจากไหน
เขาบอกว่ามาจากส่วนที่ ของที่ผู้หญิงมันทำแล้วก็เอาทำพิธีเงินไปเรื่อยๆทุกอาทิตย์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  เป็นก้อนๆแต่65มาจนถึง67อ่ะที่โป๊ะแตกอ่ะหมดไปประมาณกับ3
โดนไปหมดเท่าไหร่
ล้าน4 ล้าน
โอ้โห
สวัสดีครับร่างทรงทันใช่ไหม
พี่ไม่ได้เป็นร่างทรงนะคะเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่น้องเขานับถือเพราะเราไปคำชะโนดด้วยกันเรานับถือนาคราชตอนรู้จักน้องใหม่ๆน้องเขาก็มาซื้อของกับเราเรารู้จักกับน้องเขาที่ตึก
อ้าวเป็นมนุษย์เหรอ
KPA ที่นี่น้องเขามีปัญหากับบริษัทเขามาปรึกษาเราเราเป็นที่ปรึกษาให้เขาเขารักเราเหมือนแม่ถามว่าน้องดีไหมน้องดีเราไม่มีเจตนาไปหลอกลวงแต่น้องบางทีน้องหูเบาไม่รู้ว่าน้องไปฟังอะไรที่ไหนน้องก็จะคิดมโนไปเองว่าจะโดนนี่โดนนั่นโดนอะไรอย่างเงี้แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยมันหมายความว่าหาว่าพี่ติดหนี้7
โอ้โห สุดยอด
ล้านพี่ไปแจ้งความสน.คันนายาวเนาะแต่มาบอกคุณหนุ่มว่า10 ล้านนะมันไม่ใช่เพราะว่าน้องอ่ะตอนโควิดไม่สบายน้องก็ช่วยรักษาเราน้องดูแลเราดีเหมือนแม่น้องก็ให้เงินใช้ให้เงินยืมแล้วก็เงินต่างๆน้องเขาก็โอนเข้าเพื่อให้หมุนเวียน statement ให้ดีเผื่อเราไปกู้อะไรได้คือความดีเขามีเราไม่เคยคิดจะไปหลอกลวงเขา
แล้วคุณเนี่ยทำเสียงเป็นร่างทรงไปคุยกับเขาคุณทำเสียงให้ผมฟังหน่อยสิ
เราทำไม่เป็นนะคะพี่หนุ่มเราไม่ได้
อ้าว
อ้าว
ทำนะคะไม่รู้ว่าน้องเขาเอาน้องเขาเป็นคนบอกว่าช่วยทำเป็นเสียงอะไรหน่อยสิอย่างนี้
แล้วเสียงนั้นมาจากไหนอ่ะ
โอ้โหสุดยอด
อย่างนั้นเราบอกเราทำไม่เป็นค่ะ
ตอนนี้มันมีหลักฐานหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันอยู่ในมือคุณกันจอมพลังนะ
อืม
แล้วก็อยู่ในมือผมเนี่ยนะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
statement ต่างๆนานาเนี่ยมันชี้ชัดไปเลยว่ามันมีการโอนเงินไปให้คุณแล้วก็มันจะมีบิลต่างๆนานาลายมือคุณทั้งนั้นเลยมันพิสูจน์ลายมือคุณได้นะคุณติดคุกนะ
ค่ะค่ะ เพราะลายมือเราไม่ได้เขียนอะไรลงไปเลยนะคะ
อันนี้เป็น statement ที่เขาเอาเงินเราไป
อ่ะ
ของเขาเอง
statement ของคุณก็มีนะฮะแล้วเอามากระทบกับ statement ของเขามันเป็นวันเดียวกันปีเดียวกัน
ใช่ทั้งหมดเป็นเงินเรา
ยอดเงินหลายล้านเลย คุณจะปฏิเสธยังไงในเมื่อนี่เขาไปคัด statement ให้ทนายไปคัด statement มาแล้ว
คือคัดหนูไม่ได้ปฏิเสธนะพี่หนุ่มแต่น้องเขาให้โอน statement เข้ามาขอแบบว่านับถือเราเนี่ยเข้ามาในบัญชีเพื่อให้เราเดิน statement ในการซื้อบ้านซื้อรถ
เนี่ยไปโกหกเลยแล้ว
เพราะว่า
คุณทันบอกว่าน้องอ่ะเขาโอนเพื่อทำ statement ให้คุณใช่ไหมแล้วเงินตัวนั้นไปไหนล่ะ
ใช่ค่ะพี่การ
ถูกไหมใส่ให้คุณเอาไว้ไปกู้แล้วเงินไปไหนครับ
statement หมุนเวียนค่ะ เงินตัวนี้เราก็ถอนมาเป็นเราถอนมาให้น้องเขาทีละนิดทีละหน่อยค่ะแต่เราจ่ายเงินหนี้น้องเขาไม่หมดเพราะเราขอยืมบางส่วนเขาด้วยที่มาใช้จ่าย
ถอนมา ใบเอกสารนะ
ค่ะ
ที่รับเงินน่ะ
ค่ะแล้วก็มีถอนให้เขา
แล้วเขาเคยเอาเงินมาให้เราไหม
ไม่เคยเลย
ค่ะค่ะ
ทั้งหมดคุณยืนยันว่ามันเป็นเงินยืมใช่ไหม
ที่อยู่บ้าน ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรองค์เทพพระแม่เขาไม่ชอบให้เองบ่นนี่คืออะไรครับ
น้องมิ้วก็รู้อยู่แก่ใจนะน้องมิ้วก็ไม่น่าที่แบบว่าพิมพ์อะไรของแม่เยอะแยะน้องมิ้วตอนดีๆน้องมิ้วก็
อ้าว คิดว่าน้องมิ้วเขาเป็นคนพิมพ์เองเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าน้องมิ้วอ่ะเขาคุยเก่งเขารู้จักพูด
คุณพูดความจริงเป็นไหม ขอคำเดียวคุณพูดความจริงเป็นไหม
พูดเป็นพูดเป็นน้องมิ้ว
ทำไมคุณถึงต้องมาใส่ร้ายเรา
คือ
คือเอกสารทุกอย่างเนี่ยไลน์ทั้งอย่างที่เราคุยกับคุณน่ะมันมีในไลน์ทั้งหมดมันมีหลักฐานทั้งหมดที่คุณพิมพ์เองอะไรเอง
พี่ ไม่ได้ใส่ร้ายแต่
แล้วคุณจะมาบอกว่าเราเป็นคนพิมพ์ไปอะไรพิมพ์เราจะพิมพ์ได้เหรอในไลน์ที่เราคุยกันเราถามสักหนึ่งคำคุณเคยมาขอโทษเราไหมคุณมีแต่ให้เราไปขอขมาคุณแล้วคุณเป็นใครกันแน่
ก็เรา แม่ก็ไม่รู้นะว่าเราเป็นเจ้ากรรมนายเวรอดีตชาติกันหรือเปล่าทำไมแล้วมันต้องมาเป็นแบบนี้
เราถามคุณจริงๆคุณเลือกพูดเรื่องจริงคุณอย่าแถเลยคุณธนิชาพร
ไม่ได้แถไม่ได้แถนะ
เราไม่เคยโกรธเราโหสิกรรมให้คุณตั้งนานแล้วเราบอกว่าเราไม่อยากจะยุ่งกับคุณคุณช่วยออกจากบ้านเราเพราะคุณทำให้ปัญหาบ้านเราโดนยึดเกือบทุกบ้านแล้ว
อุ้ยตาย
คุณเอาทรัพย์สินเราให้เราไปทำธุรกรรมทั้งหมดทั้งรถทั้งบ้านทั้งที่ดิน
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือแล้วผมแนะนำนะผมเชื่อว่าคุยกันอย่างเงี้ยก็คุยไปเรื่อยๆแหละมันไม่จบหรอกคุณสะดวกไหมมาเจอกับกันกับน้องเขาแล้วไปเคลียร์กันหลังบ้าน เอาไหม
อ๋อยินดีค่ะถ้าพี่กันจะมาก็มาคุยที่สน.คันนายาวก็ได้ค่ะ
ได้เดี๋ยวมาคุยหลังบ้าน
โอเค
คุณยืนยันว่าวันนี้คุณแตกกับทางหมอไอ้ตาร่างทรงคนนี้แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ไม่เอาอีกแล้วนะ
ไม่เอาเลย
เสียเงินไป10 ล้านอยากจะได้เงินคืน
อยากได้คืน
คุณคิดว่าเขาจะคืนคุณไหม
ต้องคืน